มาเป็นพรีเซนเตอร์ของเอสโคล่าค่ะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของเอสโคล่าค่ะ
สำหรับเรางานนี้ awesome ในด้านไหนบ้าง
awesome ในทุกด้านเลยค่ะ ก็มีทั้งพรีเซนเตอร์แบบหลาย ๆ แนวมาก ๆ เลยนะคะ ก็มีแบบตั้งแต่คุณชายปูแล้วก็มีพี่ๆทีมวอลเลย์บอลนะคะ แล้วก็มีน้องๆวง Yes Indeed ก็เรียกได้ว่ารวมแทบจะทุกอย่างที่เป็นรุ่นใหม่ ใช่ แล้วก็มีความ
อย่างของเรา
awesome ในตัวค่ะ
อย่างของเราเป็นความเป็น entertainer
ใช่ค่ะ ก็เป็นนั่นแหละนักร้องหญิง
อืม
ส่วนเราไปมองตัวเองไว้
เอ สโคล่าโฉมใหม่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เปิดตัวครั้งนี้เรียกได้ว่าอลังการค่ะ
อืม
ไม่เหมือนอะไรที่ผ่านมาทั้งนั้น คือเรียกได้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งใหม่จริงๆค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองค่ะ
เชิญชวนให้คนออกมาซ่าหน่อยค่ะ
ค่ะก็เอสโคล่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาซ่าแล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวเองนะคะ ก็สามารถลองกันได้นะคะ
พี่ขอถามเรื่องอันนี้หน่อย
วันนี้เรื่อง มาที่เรื่องของเรา
ที่เรื่องวิธีปลดทุกข์ของเรา
ในเรื่องของเรา
เออเรื่องของคอนเสิร์ต
ที่ยืนฉี่
ตอนคอนนะตอนในวันคอนนะ
ที่มีการแชร์ลง IG
ฝึกยืนปัสสาวะ
โอ๊ย
ที่เราโพสอ่ะที่เราโพสอ่ะ
ก็หนูทวีต
ค่ะ
เราแชร์
เอ
เออ
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ
อ ไม่หลายคนอยากรู้ไงเบื้องลึกเบื้องหลัง
เออ ว่าแบบ เฮ้ยอย่าง
เออ
อ๋อโอเคโอเค
วิธีการอะไรอย่างเงี้ย
ความยากลำบากของเรา
หนูไม่คิดว่าหนูต้องมาตอบเรื่องนี้
เอาความ ความยากลำบาก
เออ
เราชอบสร้างมีมไง
ค่ะ จริงจริงๆมันไม่ใช่มีมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่า
เออ
อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครทำกัน
เออ
อ่าฮะ
คือจริง ๆ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนานแล้ว คือโบอะเป็นคนมีปัญหาเยอะมากๆทางเรื่องสุขภาพแบบว่าต้องเยอะนิดนึงในเพื่อให้โชว์แต่ละโชว์มันดำเนินต่อได้อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นคนแบบกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไวอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โบรู้สึก
อืม อืม
concern มากที่ผ่านมารู้สึกว่า ถ้าเราจะกำลังจะขึ้นโชว์แล้วอยู่ดีๆเราต้องรีบขอปวดห้องน้ำมันก็จะแบบวุ่นวายทีมทุกคนก็ต้องแบบเฮ้ยโบจะไปห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราแบบ งั้นเราอยากได้พื้นที่ของตัวเอง
อืม
เราก็เลยมีการแบบว่า พกห้องน้ำส่วนตัวไปในทุกโชว์อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ไปในทุกโชว์อยู่แล้ว
มัน
จนได้มันมีคอนเสิร์ตในคอนเสิร์ตลานตาคือคอนเสิร์ตอ่ะมันมี3 ชั่วโมง
อือหือ
แล้วเราไม่มีเวลาเปลี่ยนชุดเลย
อืม
บางเพลงก็จะแบบมีเวลาเปลี่ยนชุดแค่1
อืม
วิหรือว่า3 วิหรือว่า1 นาทีครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คือมากสุด เพราะฉะนั้น มันก็
ต้องใช้วิธี
เราต้องเอาตัวรอด
หาวิธี
ใช่
อืม
วิธีเอาตัวรอดก็คือนั่นแหละ คือ ทุกคนก็จะเข้ามาใน ซุ้มๆที่จัดเตรียมกันไว้เป็นสำหรับแบบเปลี่ยนชุดโดยเฉพาะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีแค่ทีมแบบมีแค่ผู้หญิงกับกระเทย
อ่า
ที่จะอยู่ด้วยกันใช่ แล้วก็คนนึงก็จับผม คนนึง touch up หน้า คนนึงเติมปาก คนนึงใส่เกียร์ คนนึงใส่ชุด คนนึงใส่รองเท้าถุงเท้า ส่วนหนู
ระหว่างนั้น เอาจริงอ่ะ
เออแล้ววิธีฝึกยังไงให้มันไม่กระเด็นกระดอน
เออ เออ
มันไม่กระเด็นอยู่แล้วนะ
เออจริงป่ะ
คนเราเนี่ยควบคุมตัวเองได้แน่นอนว่าเราต้องควบคุมการปัสสาวะได้เช่นกัน
เออ เออ
หลายคนมองว่ามันจะดูยากนิดนึงสำหรับบทที่ฝึกยังไง
ด้วยความเป็นผู้หญิงอะมัน control
คุณพี่นี่คือคำถามของหนูจริงเหรอ
ใช่
มันเป็นอะไรที่
ฝึกยังไงเหรอก็อย่างแรกก็อุ๊ยอะไรอ่ะ
เออ
โอเคตอบจริง
เผื่อ
ตอบเลย
ได้หรือเปล่า
ได้ตอบเลยเผื่อเป็น
โอเค
เร็วๆเป็นการแชร์
ทางเลือกเป็นทางเลือกใหม่ๆ
ภาพลักษณ์ของพรีเซนเตอร์ก็คือไม่
ไม่เป็น
เรียว
แคร์อะไรแล้วเหรอ
เป็นตัวตนไง
เป็นการแชร์เรื่องอย่าง
โอเคก็แคร์แบบ real ๆโอเคก็คือเริ่มจากแบบว่าการปัสสาวะในเต็นท์ก่อนที่แบบว่า มีคนพลุกพล่านโดยที่เราต้อง โดยที่มีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบในรถอะไรต่างๆนานาที่พอจะทำได้แล้วก็วัน
อืม
run through วันซ้อมอะไรเงี้ยเราก็ต้องกะเวลาว่าเราจะปัสสาวะตอนไหนบ้างแล้วภาพจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลุ่มคนที่เขาได้เข้ามายืนดูกันเขาก็ต้องรับในสิ่งที่หนูเป็นให้ได้
เออ ยืนดูกัน เออเออ
ย้อนกลับไปวันแรกที่แบบตัดสินใจว่าเราใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย มันต้องคิดเยอะไหมว่าเอ้ยมันจะลำบากขนาดไหนเราจะโอเคไหม
ไม่คิดเยอะเลยค่ะเพราะว่า เรามีอะไรจะเสียอีกเหรอ ก็ไม่มีนะแบบว่าหนูรู้สึกว่า ถ้าหนูอั้นปัสสาวะไปเลยก็จะแบบเดี๋ยวโลก
กระทบเออ
ยาวอีก แล้วถ้าจะปัสสาวะไปเลยก็จะมีปัญหาต่อระบบคอนเสิร์ตที่เขาจัดการเวลาไว้กันอย่างดีมากๆรวมถึงระบบการเปลี่ยนชุดที่ค่อนข้างคิดกันไว้เยอะมากๆว่าแต่ละชุดมันจะต้องเปลี่ยนยังไงเพราะฉะนั้นเวลาปัสสาวะก็คือเราก็จะบอกทุกคนว่า
อ่า
สามารถทำงานปกติเรากับว่าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เลย
ได้ เออ
แล้วก็ตัวโบเองก็จะไม่ได้จะควบคุมมันไว้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
เออ
ใช่เราก็จะใช้ถุงปัสสาวะที่ปัสสาวะไปปุ๊บมันจะกลายเป็นเจล
อ๋อมันจะมีวิธีแล้วก็คือใช้แค่ตอนคอนเสิร์ตนั้นใช่ไหมคอนเสิร์ต
อย่าบอกว่าถามแค่คำถามนี้แล้วจบเลย
ไม่แบบว่าเราใช้แค่ตอนคอนนั้นใช่ไหมอันอื่นๆเราก็เข้าห้องน้ำปกติใช่ไหมหรือ
หนูขอ
หรือว่าชินละ
ว่า
ชินแล้วค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนี้คนก็จะจดจ่อตอนที่หนู
เออแล้วอะไรเหตุผลที่เราออกมาพูดออกมาโพสต์ว่าแบบเราใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆหนูรู้สึกว่าคือโบเป็นคนค่อนข้างแบบเอาจริงโบเป็นคนแบบสามารถพูดอะไรก็ได้ในชีวิตอยู่แล้ว
พี่เชื่อ
ถ้าเกิดว่าค่ายไม่ควบคุม
<laughs> ตอนนี้ใครรู้ยัง
ใช่ ใช่น่าจะรู้แล้วเพราะโบก็ไม่ได้ปรึกษาเขา
เออ
โบแค่รู้สึกว่าหลายๆครั้งที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโชว์จริงๆแล้วเป็นขั้นตอนที่เป็นกระบวนการของโชว์ที่เป็นส่วนหนึ่งโบรู้สึกว่าต่อให้มันส่วนตัวแค่ไหนโบกล้าแชร์แล้วโบก็กล้าที่จะแบบบอกว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงที่โบทำกันจริงๆแล้วก็
อืม
คือโบไม่ได้บอกว่าโบเป็นยังไงแต่โบ respect ทุกคนที่แบบอยู่ตรงนั้นแล้วทุกคนทำงานกันเต็มที่จริงๆแล้วก็
อืม
ทุกคนฝึกซ้อมไม่ใช่แค่โบคนเดียวใช่
อืม ทำไมเราแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองว่าความสะดวกสบายของตัวเองแบบว่าเอาความเร็วแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าทำงานเร็วขึ้น ในฐานะที่ตัวเองลำบากอะโบ
หนูไม่ลำบากเลย
จริงเหรอมันดูแบบยากมากเลยนะ
มันสบายมากเลยนะพี่แค่ปลดปล่อยในสิ่งที่เราต้องการปลดปล่อยในเวลาที่อาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่ามันก็ถือว่านี่แหละคือความสบายของชีวิต
เออ
จะมีคนที่ไหนอีกมาแต่งหน้าในระหว่างที่เรากำลังปัสสาวะอยู่
เออ
เกิดมาซ่ากล้ามาเป็นตัวเองนะ
เกิดมาซ่า
โอ๊ยเดี๋ยวนะ
เป็นตัวเอง
อ่ะโอเคสุดท้ายฝากให้คนคืนดู
เฮ้ย
เอาฝากเลย
ฝากเลยฝากเลย
เอาแบบ energy หน่อยมัน energy มันตก
เรียกได้ว่าเอสเกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเองค่ะโบลองแล้วคุณลองหรือยัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ลูกค้าต้องซื้อเวิร์กพอยต์อีกอ่ะ จริง